สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แต่ราคาสามารถทรงตัวในแดนบวกได้ ทั้งนี้ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดเก้าห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำระหว่างวันแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งหก ซึ่งทองคำสามารถเคลื่อนไหวหรือทรงตัวในแดนบวกได้ โดยได้รับแรงหนุนจากทิศทางสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งยังคงมีทิศทางที่เริ่มผ่อนคลายหรือคลี่คลายลง ทั้งนี้ทีมการค้าของสหรัฐจะมีการเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของจีน ในวันที่ เจ็ด มกราคมเพื่อเจรจากับเจ้าหน้าที่ของจีน ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณผ่อนคลายทางการค้าและลดความตึงเครียด และมีแนวโน้มที่สหรัฐกับจีนจะสามารถตกลงทางการค้ากันได้ สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนให้สกุลเงินในภูมิภาคเอเชียมีทิศทางแข็งค่าขึ้น จนกดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางอ่อนค่าหรือปรับฐานลง นอกจากนี้ การซื้อขายในตัวตลาดทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางของดัชนีดาวโจนส์ล่วงหน้าหรือดาวโจนส์ Futures ที่กลับมาเคลื่อนไหวในแดนลบในช่วงการซื้อขายของตลาดเอเชีย ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ตัวหนึ่งว่าตลาดหุ้นสหรัฐในคืนนี้อาจจะเปิด ในแดนลบหรือมีทิศทางอ่อนตัวหรือปรับฐานลง ซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำ อย่างไรแล้วก็ตามปริมาณการซื้อขายในตัวตลาดทองคำตลาดเงินและตลาดทุนยังคงค่อนข้างเบาบาง เนื่องจากในส่วนของสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี ทำให้นักลงทุนยังคงระมัดระวังในส่วนของการเปิดสถานะหรือ position ใหม่ และยังคงชะลอการลงทุนเพื่อรอดูสถานการณ์ รวมทั้งหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ตัวทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากการที่กระทรวงพาณิชย์ของจีนออกมายืนยันแนวโน้มการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในวันที่ เจ็ด มกราคม ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ของจีนมีการเปิดเผยผ่านโฆษกของกระทรวง โดยมีการยืนยันว่าในช่วงที่ผ่านมามีการคุยโทรศัพท์และมีการหารือกับเจ้าหน้าที่ ของทางการสหรัฐอย่างต่อเนื่องและเข้มข้น สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เกิดแนวโน้มการเจรจาและมีการเดินทางเยือนของเจ้าหน้าที่สหรัฐไปยังกรุงปักกิ่งในสัปดาห์แรกของปีหน้า ซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวทำให้เกิดความหวังหรือแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีข้อยุติสงครามการค้ากันได้ นอกจากนี้ในส่วนของตัวทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ government shutdown หรือการปิดทำการของหน่วยงานภาครัฐอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐยังคงยืนกรานว่าตัวเขาเองต้องการงบประมาณในการสร้างกำแพงชายแดนเม็กซิโก ซึ่งหากยังไม่ได้งบประมาณดังกล่าว ตัวเขาเองจะยังคงไม่ยอมอ่อนข้อต่อสถานการณ์ดังกล่าวและยังคงจำเป็นต้องให้เกิด government shutdown หรือการหยุดทำการของหน่วยงานภาครัฐบาลต่อไป ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการให้สัมภาษณ์ในการเดินทางเยือนประเทศอิรักในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งตัวทรัมป์เองยังคงยืนยันว่าต้องการวงเงิน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่เขาปฏิเสธในการลงนามกฎหมายเกี่ยวกับงบประมาณที่ไม่รวมงบประมาณการก่อสร้างกำแพงในชายแดนเม็กซิโก ขณะที่วุฒิสมาชิกหรือว่าสวของสหรัฐก็ยังคงยืนกรานเช่นกันว่าจะยังคงไม่ยอมให้งบประมาณดังกล่าวเข้าสู่แผนงบประมาณของสหรัฐ หลังจากสหรัฐมียอดขาดดุลงบประมาณในระดับที่ค่อนข้างสูง ซึ่งความขัดแย้งดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และอาจจะส่งผลให้ทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐได้รับผลกระทบและยังคงเป็นปัจจัยหนุนพยุงราคาทองคำไว้ อย่างไรแล้วก็ตามในส่วนของสื่อต่างประเทศรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐมีการรายงานว่าอาจจะไม่สามารถมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐได้จากภาวะการปิดทำการของหน่วยงานภาครัฐ โดยหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal มีการรายงานว่ากระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอาจจะไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจบางตัว รวมทั้งผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ตัวเลขเงินเฟ้อ รายได้และรายจ่ายส่วนบุคคล รวมทั้งยอดขายบ้านใหม่ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะใช้ในการกำหนดนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะถัดไป สถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนจับตาว่า government shutdown จะส่งผลเชิงลบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจมากน้อยเพียงใด และกระทรวงพาณิชย์จะสามารถเปิดเผยหรือรายงานข้อมูลเศรษฐกิจได้มากน้อยเพียงใดเช่นกัน ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันรายงานของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ดังกล่าวว่าจะมีทิศทางหรือมีสถานการณ์เช่นไร ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนยังคงเน้นในส่วนของการทำกำไรระยะสั้น โดย วาย แอล จี ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด แนวต้านประเมินไว้ระดับที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก อย่างไรก็ตามในส่วนของปริมาณการซื้อขายของตัวทองคำค่อนข้างเบาบาง ขณะที่ราคาทองคำยังสามารถทรงตัวและรักษาแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกไว้ได้ แต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของตัวตลาดทองคำถือว่าค่อนข้างจำกัด ประกอบกับแรงขายทำกำไรที่สลับเพิ่มออกมายังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ทั้งนี้แนะนำหากในระยะสั้นราคายังคงทรงตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ โอกาสที่ราคาจะค่อยๆขยับขึ้น ทดสอบแนวต้านในระดับ หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันนี้ยังคงมีอยู่ แนะนำนักลงทุนอาจจะถือเปิดสถานะซื้อ หรือว่าเข้าซื้อที่ระดับดังกล่าวเพื่อลงทุนระยะสั้น โดยหากรับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะแบ่งทองคำออกขายที่แนวต้านแรก หรือหากรับความเสี่ยงได้มาก หรือมีการถือครองสถานะในการลงทุนไม่เยอะ อาจจับตาดูว่าราคาผ่านระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้หรือไม่ หากผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไป ในส่วนของคืนนี้จะมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในช่วง สองทุ่มครึ่งจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ สามทุ่มเป็นดัชนีราคาบ้าน เอช พี ไอ และ สี่ทุ่มเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ซึ่งนักลงทุนสามารถจับตาหรือติดตามข้อมูลดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำเพิ่มเติม